กราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเกมดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆเล่นกัน นั่นก็คือเกมนี้เลยครับ CloudSong แค่หน้าดาวน์โหลดมีหน้าน้องแพตตี้ ก็น่าเล่นขึ้นอีกเป็นกองเลยนะครับ ขั้นแรกก็เป็นการสมัคร ID สำหรับคนที่ขี้เกียจสามารถใช้ ID Facebook หรือ Gmail เล่นได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็เลือก Channel แล้วก็เข้าไปสู่ในบรรยากาศของเกมกันเลย ตัวเกมมันก็จะพาเรามาหน้าเลือกตัวละคร ซึ่งเราจะสามารถเลือกอาชีพและเพศได้จากตรงนี้เลย ตัวเกม CloudSong จะมีอาชีพให้เราเลือกอยู่ 5 อาชีพนะครับ อาชีพแรกก็คือ อาชีพนักธนู อาชีพที่ 2 อาชีพ mage อาชีพที่ 3 Swordman อาชีพที่ 4 Oracle หรือนักบวชนั่นเอง และอาชีพสุดท้ายก็คือ Assassin และแต่ละอาชีพเราก็สามารถเลือกเพศให้กับตัวละครของเราได้ นักธนูหญิง mage หญิงแสนน่ารัก ก็สามารถเปลี่ยนเป็น mage ชายอันหล่อเหลาได้ ยะนักดาบชายผู้เกรี้ยวกราดก็สามารถเปลี่ยนเป็นนักดาบสาวผู้อ่อนโยนได้เหมือนกัน พระสาวผู้สดใส ก็สามารถเปลี่ยนเป็นนักบวชชายผู้ใจดี Assassin ชายผู้หล่อเหลา ก็สามารถเปลี่ยนเป็น Assassin สาวผู้ปราดเปรียวได้ โดยเราสามารถคลิกข้างล่างตัวละครเพื่อสลับเพศ และวันนี้ผมก็จะมาเล่นอาชีพนักธนูนะครับ เรามาเริ่มตั้งชื่อตัวละครของเรากันดีกว่า ทดลองตั้งเป็นภาษาไทยดูนะครับ เอาชื่ออะไรดี เดอิดาระแล้วกัน ก็ตั้งได้นะ เป็นภาษาไทย จากนั้นก็จะมาเริ่มตกแต่งตัวละครกัน เริ่มจากตกแต่งทรงผม ตกแต่งสีผม ตกแต่งดวงตา แล้วก็ตกแต่งสีตา เราสามารถเลือกตกแต่งได้ตามที่เราชอบเลย เมื่อเราตกแต่งตัวละครเสร็จแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลย เวลาทองลึกลับ 65 ปี สถานที่เมืองเมฆ เกาะลอยน้ำ เดอิดาระระวังหน่อย สนามนี้ไม่ค่อยมั่นคงเป็นอย่างมาก ไม่เป็นไรหรอก ข้าเทพ ข้าจะไปแล้วนะ เราสามารถควบคุมตัวละครได้จากทางซ้ายมือนะครับ ทางขวามือก็จะเป็น skill กับการโจมตี มุมบนซ้ายก็จะเป็น quest เราแค่คลิกมุมบนซ้าย ตัวละครของเราก็จะวิ่งมาจัดการ monster เอง ทางตัวเกมก็จะสอนเราทุกอย่างนะครับ สอนการบังคับตัวละคร สอนการวิ่งไปตรงจุดต่างๆ จากนั้นเดอิดาระก็ได้โหนเถาวัลย์ลงมา ฟิง ได้ skill หนึ่ง skill มาดู skill แรกของเรากันนะครับ จึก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 อ๋อ เป็นหาฝนธนูนั่นเอง แรงเอาเรื่องเหมือนกันครับ สาดไปทีเดียวมอนตายเกือบหมด มีน่า เจ้าเป็นยังไงบ้างอะแฮม ไม่เป็นไร ยังขยับได้ ข้าว่าเรารีบไปกันเถอะ มีน่าก็จ้วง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 แล้วก็ไต่เถาวัลย์ขึ้นไป ดืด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  รอข้าด้วย ตัวเกมก็บอกเราว่าเราสามารถเร่งความเร็วในการไต่เถาวัลย์ได้ โดยการจิ้มจิ้มจิ้มที่หน้าจอ จากนั้นเราก็มาเจอแมงอะไรตัวหนึ่ง โดนก้อนหินทับ กุจจี้ ข้าจะช่วยเจ้าเองอ้าวยิงธนูใส่หิน ตูมหินแตก เยี่ยมจริงๆ ด้วยความใจดีของเรา แมงตัวน้อยๆที่เราช่วย ก็ติดตามเราทันที ยินดีด้วย คุณได้รับแลนแครอทได้รับ skill ใหม่ทอร์นาโด และมันก็สั่งให้เรากดใช้ทันที กดปุ๊บ มีพายุลมหมุนขึ้นมา จัดการ monster ไปหมดเลย เหลือทิ้งไว้แค่บอส ให้เราช่วยมีนาฆ่า ยะข้าจะช่วยเจ้าเอง ไงล่ะ ข้าเก่งหรือเปล่า <laughs> เจ้าเก่งมาก เจ้าเก่งมาก ตามข้ามา ได้ เอ้ย แผ่นดินไหว นั่น รอยแตกแห่งนรก มันมาในภพภูมิแห่งเมืองเมฆได้ยังไง รีบไปเถอะ เมืองเมฆอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้ว เร็วเข้า อ้าสกายวอล์กเกอร์ส่งสารแห่งสวรรค์มาซะดีๆ จากการที่เดอิดาระเห็นมีน่าถูกฟัน ได้ skill ใหม่เฉย มีน่าข้าจะแก้แค้นให้เจ้าเอง เดอิดาระลุมสาด skill ใส่สกายวอล์กเกอร์เป็นการใหญ่ ยิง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 สกายวอล์กเกอร์ก็ปล่อยพลังโจมตีสวนเดอิดาระมาเหมือนกัน แต่มันแค่สะกิดเดอิดาระ เขาแข็งแกร่งมาก แต่แล้วสกายวอล์กเกอร์ก็ได้ระเบิดพลังออกมาทำให้มีน่าและเดอิดาระกระเด็นออกมา เจ้าวิญญาณชั่วร้ายตัวนี้ข้าจะจัดการมันเอง มีน่าวิ่งไปพร้อมกับชาร์จพลังไว้ที่ดาบกระโดดเข้าไปฟันกับสกายวอล์กเกอร์ตูม แรงระเบิดทำให้เดอิดาระ ร่วงหล่นลงมา อ๋อ ตูม บทที่หนึ่ง ใต้ชั้นเมฆ จบบทพร่ำเพ้อพรรณนาเข้ามาสู่ในเกมกันสักที เราจะได้มาเริ่มทำ quest กันแล้วนะครับ มุมซ้ายบนจะเป็นแถบ quest เขียนว่า quest หลัก และก็มีมือชี้ชี้ชี้อยู่ บอกให้เราคลิกสิ คลิกสิ เจ้าคลิกตรงนี้สิ เมื่อเราคลิกตัวละครของเราก็เข้ามาคุยกับ NPC จากนั้นเราก็คลิกคลิกคลิกจิ้มจิ้มจิ้มคุยคุยคุย และแล้วก็เป็นอันสำเร็จ quest เลเวลขึ้นมา9เวล พร้อมกับได้ธนูมาอีกหนึ่งอัน ใส่เข้าไปเลยนะครับ ได้ธนูมาแล้ว เราไปลองลับคมธนูกันดีกว่า สังหารมอนสัก 5-6 ตัวดีไหมเนาะจะยิงเปล่าๆมันก็กระไรอยู่ จิ้มไปที่ quest เขาให้ มันก็ให้จัดการมอน 5 ตัว สาด skill แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อย สังหารเสร็จเรียบร้อย ติด speed ไปส่ง quest ดีกว่า ฟิว quest ก่อนหน้านี้เจ้าทำได้ดีมาก แต่ quest นี้เจ้าต้องปลอมเป็น monster เพื่อไปสืบข่าวสารให้ข้า เจ้าจงลูบลูบถูถูที่ลูกแก้วนี้ จากนั้นเจ้าจะกลายเป็น monster และเจ้าก็ต้องไปสืบข่าวสารลับมาให้ข้า ได้ ดึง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  อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ข้าต้องเก็บอันนี้ไปสินะ เก็บเสร็จเรียบร้อย รีบไปส่งดีกว่า ดึง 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 เบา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 ๆ เจ้าต้องไปเก็บเห็ดมาอีก โอเค เก็บเห็ดแล้ว เจ้าก็ต้องไต่เขาขึ้นไปอีก ไต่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 มีคนไต่ตามเรามาด้วย ปีนขึ้นเขาเสร็จเราก็คลิกตรงที่ quest มันก็จะวิ่งไป สังหาร monster ให้เราเองอย่างง่ายดาย เป็นไงล่ะ ไม่ว่าจะ monster ตัวเล็ก หรือบอสตัวใหญ่ เราก็สามารถคลิก auto แล้วจัดการมันได้อย่างง่ายดาย ฮ่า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  <laughs> ฆ่าบอสเสร็จแล้ว มันก็ยังใจดี แจกอุปกรณ์มาให้เราสวมใส่ เป็นไงล่ะเจ้าหนู อย่าคิดมีเรื่องกับพี่นะ เตะเด็กตบหญิงนะงานถนัดของพี่นะน้อง ฟิวเมื่อเสร็จ quest แล้วเราก็มาส่งให้ผู้ไหว้วานของเรา เวลก็เด้งมาเป็นเลเวล 14 ทันที ตอนนี้เราเลเวล 14 แล้ว ไหนสิ ลองมาทำดูอีกสัก quest หนึ่งละกัน ว่าไงน้องสาว มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า ว่าไงนะ จะให้พี่รวมร่างแมงหมูนี้อย่างนั้นเหรอ ได้เซ สัตว์เลี้ยงของเกมนี้มันสามารถเลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับ โดยการเลื่อนขั้นก็จะทำให้รูปร่างของมันเท่ขึ้นไปอีกและเก่งขึ้นไปอีกด้วย โดยเราต้องใช้สัตว์ 3 ตัวมารวมร่างกับตัวหลักของเรา เพื่อวิวัฒนาการ ฟิง เลื่อนขั้นสำเร็จจาก 3 ดาวเป็น 4 ดาว เมื่อเราเลื่อนขั้นให้มันแล้ว มันก็จะเก่งขึ้นนั่นเอง โอเค เพื่อนๆคงสามารถทำ quest ต่อกันเองได้แล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้มันง่ายจริงๆ เพียงแค่เราคลิก มันก็จะวิ่งไปจัดการให้เราทุกอย่าง quest มันก็จะมีทั้ง quest หลัก quest ย่อย quest อะไรไม่รู้บาบาบา เราก็ทำให้มันหมดๆนั่นแหละครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเร่งทำ quest ก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าวันแรกมันจะไปถึงสูงสุดที่เลเวลเท่าไหร่ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ใช้เวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็เลเวลอยู่ที่เลเวล 38 เหรียญตาของเราอยู่ระดับ Ranger 4 และนี่คือสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ SSR มีมังกรกับนากา สัตว์เลี้ยง SSR เกมนี้สามารถหาได้ง่ายมากนะครับ รวมถึงระดับ SR ระดับ R นี่ออกกันเกลื่อนกลาดไปหมด โดยเราวิ่ง quest มาเรื่อยๆ มันก็จะให้เราไปสุ่มลูกแก้ว และเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารัก มาร่วมเดินทางไปกับเรา และสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างก็คือ เราต้องมีกิลด์ไม่ว่าเราจะสร้างกิลด์หรือว่าเข้ากิลด์ของคนอื่น เพราะมันจะทำให้เราได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย และสุดท้ายเราไปดูอันดับของเรากันดีกว่า อันดับ arena ไม่ติดเลย โดยคะแนนของผมมีแค่ 1,101 ต่อไป อันดับชั้นรบหรือพลังนั่นเอง โดยอันดับชั้นรบจะแบ่งเป็นอาชีพนะครับ เราสามารถคลิกดูของแต่ละอาชีพได้จากด้านบน ว่าจะเป็น Sword Mage Archer Oracle Rogue แต่ตัวละครของเราก็จะอยู่ในช่องอาชีพของเราเท่านั้น เป็นไงล่ะ อันดับ 74 ต่อไปเป็นอันดับเลเวล โดยวันแรกทุกคนจะมีเลเวลสูงสุดอยู่ประมาณ 38 นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เลเวล 38 ถึงจะไม่ติดอันดับก็ไม่เป็นไร ถัดมาก็จะเป็นอันดับ skill โดยอันดับ skill ของเราอยู่ที่ลำดับ 190 มี 21 แต้ม และอันดับอุปกรณ์ ซึ่งอันดับอุปกรณ์มันขึ้นว่าของเรายังไม่มีข้อมูล ต่อไปก็เป็นอันดับสัตว์เลี้ยง ลำดับสัตว์เลี้ยงของเราอยู่ที่ลำดับ 335 เลยทีเดียว และตรงที่จัดอันดับนี้ก็จะมีลำดับอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลำดับความสำเร็จ ลำดับกิลด์ ลำดับสังคม ลำดับท้าสู้ เพื่อนๆก็สามารถมากดดูกันได้ และผมก็จะมาสรุปว่าวันแรกเราใช้เวลาเล่นเกมไปประมาณ 3-4 ชั่วโมง โดยเราจะมีเลเวลอยู่ที่ 38 ถ้าเราวิ่งทุก quest ทำภารกิจแนะนำตรงมุมขวาบนของหน้าจอให้เสร็จทั้งหมด ภายในเวลาไม่เกิน 4 ชั่วโมง ยังไงเพื่อนๆก็จะมีเลเวล 38 นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ